คุณรู้หรือไม่ นักกีฬา World's Strongest Man คนไหนที่ได้รับฉายาว่า The Beast เขาก็คือเอ็ดเวิร์ด สตีเฟน ฮอลล์ฉายาสัตว์ร้ายแห่งวงการสตรองแมน ชายผู้ยกท่า deadlift ได้ 1,102 ปอนด์หรือว่า 500 กิโล คนแรกและทำลายสถิติโลกในการแข่งขัน European Strongest Man ในปี 2016 ฮอลล์ชายชาวอังกฤษสูง 6 ฟุต 3 นิ้วหรือ 191 เซนติเมตร หนัก 434 ปอนด์หรือ 197 กิโล และทุกย่างก้าวของเขาในการลงแข่งสตรองแมนในรายการต่างๆ ได้สร้างความกดดันให้กับผู้ร่วมเข้าแข่งขันในรายการนั้นๆ เป็นอย่างมาก เพราะทุกคนล้วนสัมผัสได้ถึงพลังที่มีมากมายมหาศาลในตัวของเขา จนมีคำพูดคำหนึ่งที่เคยหลุดออกจากปากผู้ร่วมเข้าแข่งขันในรายการเดียวกับเขา ว่าผมเหมือนไม่ได้แข่งกับคน แต่มันมีความรู้สึกเหมือนสู้กับสัตว์ร้ายกระหายเหยื่อพร้อมที่จะขย้ำเหยื่ออยู่ตลอดเวลา เอ็ดดี้ ฮอลล์ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงมากที่สุดในประเทศอังกฤษและสหราชอาณาจักรในช่วงปี 2010 ถึง 2018 เพราะเขาสามารถคว้าแชมป์ในรายการแข่งขันสตรองแมนมาได้ถึง 13 สมัยในช่วงเวลาดังกล่าว และฮอลล์ก็สามารถคว้าแชมป์โลกในรายการ World Strongest Man ได้ในปี 2017 โดยที่เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง The Mountain ฮาร์ฟทอร์ บยอนสัน ไบอัน ชอล มาติน ลิซิต ในปี 2000 ฮอลล์ได้เข้าสู่วงการมวย และในปี 2022 ฮอลล์ได้ขึ้นชกในรายการที่ถือว่าเป็นการแข่งขันชกมวยที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเขาต้องเจอกับ The Mountain Hafthor Bjornsson ชื่อมันคุ้นหูดีไหมครับ ที่คุ้นหูก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งของฮอลล์ในการแข่งขัน World Strongest Man ในปี 2017 แล้วเขาก็ได้อันดับที่ 2 ในครั้งนั้น ในการแข่งจะชกกันทั้งหมด 6 ยก และผลฮอลล์แพ้คะแนนบิยอนสันไป 54-57 คะแนน และมาในปี 2024 ฮอลล์ได้เปิดตัวในการแข่งขัน MMA ครั้งแรก เป็นการแข่งขันแบบ 2 ต่อ 1 กับอินฟลูเอนเซอร์บนโซเชียล ซึ่งก่อนแข่งก็ถือว่า 2 พี่น้องนี้ก็กวนประสาทได้ถึงใจเลยทีเดียว แล้วผลการแข่งออกมาก็เป็นอย่างที่เห็น มาในปี 2025 ฮอลล์ได้เปิดตัวในการต่อสู้แบบผสมผสาน KSW โดยที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมาริอุส ฮุสเซียนอฟสกี้ อดีตแชมป์ World Strongest Man 5 สมัย และนักสู้ MMA แล้วด้วยความแข็งแกร่งและพลังมหาศาลของฮอลล์ทำให้เขาสามารถเอาชนะน็อกฮุสเซียนอฟสกี้ไปได้ในยกแรก โดยใช้เวลาไปเพียง 30 วินาทีของเวลาในการแข่งขันเท่านั้น